สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าเปิ้ล Story วันนี้นะคะ ก็จะพามาเยี่ยมกองถ่ายที่ป้าเปิ้ลไปถ่ายนะคะ โฆษณาเครื่องตัดหญ้าค่ะ จะถ่ายกันที่บ้านตากสินสตูดิโอนะคะ อยู่แถววงเวียนใหญ่ค่ะ ตอนนี้ที่เห็นอยู่นะคะ ก็เป็นช่างแต่งหน้าทำผมนะคะ ซึ่งนางเก่งมากๆค่ะ ทำได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะกำลังแต่งหน้าให้น้องกอล์ฟอยู่นะคะ ซึ่งรับบทเป็นลูกชายของป้าเปิ้ลค่ะ ด้านหลังนั้นก็จะเป็นซุ้มของผู้กำกับนะคะ ซึ่งแกก็จะนั่งดูมอนิเตอร์ แล้วก็กำกับโดยใช้ผ่านวิทยุ ออกไปข้างนอกนะคะ การสื่อสารต่างๆจะใช้วิทยุสื่อสารภายในค่ะ จะพูดออกไปได้เลยนะคะ ตอนนี้น้องกอล์ฟก็แต่งหน้าทำผมอยู่นะคะ ป้าเปิ้ลตอนนี้ก็กำลังทำผมนะคะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยช่างคนเดียวกันนี้เลยนะคะ บางกองถ่ายก็จะต้องแต่งหน้าทำผมไปเองนะคะ แต่กองถ่ายนี้ป้าเปิ้ลก็ใช้ช่างแต่งหน้าทำผมของกองถ่ายค่ะ ภายในที่เห็นอยู่ก็จะเป็นบริเวณบ้านตากสินสตูดิโอนะคะ ภายในบ้านเขาก็จะจัดเป็นส่วนต่างๆในการใช้ถ่ายโฆษณาได้ค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดเครื่องแต่งหน้านะคะ ต่างๆของช่างค่ะ เยอะมากๆเป็นกระเป๋าเลยนะคะ นางใส่มาในกระเป๋าเดินทางเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณสวนภายในบ้านตากสินสตูดิโอนะคะ ที่เห็นเด็กผู้หญิงใส่เอี้ยมนั้นนะคะ ก็คือน้องหมวยนะคะ สาวสวยของเรากำลังถ่ายในช่วงแรกนะคะ ก่อนคิวของป้านะคะ กำลังใช้เครื่องตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าอยู่ อีกอย่างหนึ่งก็คือทีมกองถ่ายนะคะ จะมีกันหลายสิบชีวิตมากๆนะคะ เท่าที่เห็นวันที่ไปถ่ายนี่ก็ไม่น้อยกว่า สามสิบ ชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับช่างกล้องนะคะ ผู้กำกับฉาก ผู้กำกับเวทีกับแสงนะคะ เยอะค่ะ และยังเป็นผู้ช่วยต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ น้องผู้หญิงเสื้อดำนั้นก็คือผู้กำกับฉากนะคะ กำลังบอกว่าให้นักแสดงเนี่ยทำอย่างไรนะคะ ผู้กำกับบทนะคะ ผู้กำกับบทขออภัยค่ะ ว่าจะต้องแสดงอย่างไรบ้างนะคะ อยู่มุมไหนนะคะ โดยได้รับคำสั่งมาจากผู้กำกับการแสดงอีกทีหนึ่งนะคะ ขอเพื่อนๆชมบรรยากาศโดยรวมไปพลางๆก่อนนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าเปิ้ล Story ด้วยนะคะ ป้าเปิ้ล Story จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกค่ะ ป้าเปิ้ล Story ฝากน้องๆช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเปิ้ล Story นำเสนอเรื่องราวดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ